ก่อนที่จะเริ่มทริปทุกคนเราต้องมากินก่อนนะ เราจะไปเดินเราจะไปที่กัวลาลัมเปอร์นะเราจะไปเกนติงก่อนแล้วก็ไป เค แอล แล้วก็ไป
ไปไหน
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปไหนทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ เติมน้ำมันก่อนนะทุกคนก่อนที่จะเดินเดินทางตอนนี้ ตอนนี้ก็น้ำมันที่มาเลยก็คือเราต้องใส่เองนะทุกคน ทุกคน เรารู้สึกง่วงมากนะ เราว่าเราซื้อกาแฟกินดีกว่า ดื่มกาแฟก่อนเผื่อแบบว่า จะได้แบบว่าตื่น ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วที่เราจะไปแล้วนะก็คือเกนติงไอแลนด์นะทุกคน แต่ว่าเหลือประมาณห้าสิบโลนะตอนนี้เข้าในเมือง เมือง เค แอล แล้วนะทุกคน ตอนนี้เข้าในเมืองกัวลาลัมเปอร์แล้วนะ รถเยอะมาก เหลือประมาณห้าสิบโลจะจะถึงที่หมาย
Jalan sibuk tu cakap.
Aku teh eh kalau tak apa tak apa. Aku kalau aku tak ada apa aku G P S je lah. Map ikut map je lah. ทุกคนนี่จะมารีวิวการ ใส่น้ำมันที่ มาเลเซียนะเราต้องไปใส่เองนะทุกคนปั๊มหนึ่ง เราจำปั๊มเราไว้ให้ดีแล้วก็ปั๊มหนึ่งนะทุกคนเราก็ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์นะทุกคน ก็คืออันนี้คือรวมกับรถเพื่อนเราก็ยี่สิบริงกิตนะเราสิบเหรียญของเพื่อนคันละห้าเหรียญ
Pam.
Pam satu dua puluh
Kuning ah?
ฮะ
Kuning.
อย่า โอเคทุกคน เราก็แค่บอก จำนวนที่เราอยากใส่ใช่ไหม แล้วก็บอกแล้วก็จำปั๊มด้วยว่าปั๊มเราปั๊มเท่าไหร่ แล้วก็บอกเขาแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เราก็ต้องไปใส่เองนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้เราถึง หน้าทางเข้าเกนติงไอแลนด์นะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปมันเป็นเชิงแบบว่าเขาเนาะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงข้างบนสุดของเกนติงไอแลนด์แล้วนะทุกคน ตอนนี้คือเราก็มานั่ง นั่งชมวิวก่อน ดูดิ หมอกแบบ เราอยู่ในเมฆอะทุกคนตอนนี้ เราไม่ได้ถ่ายจากด้านล่างมานะ แต่ว่าเราจะนั่งนี่ก่อน เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปขึ้นอ่า สักพักเดี๋ยวเราจะขึ้น เราจะขึ้น cable car นะ เราจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าลงจากไอ้ขึ้นจากด้านบนลงไปด้านล่างนะทุกคน คือหมอกเยอะมากทุกคน อันนี้คืออยู่บนสุดแล้วนะทุกคน อยู่บนสุดแล้วนะ ไอเนี่ยจริงๆตรงนี้ก็คือบนสุด แต่ว่าตรงนี้ก็คือแบบอารมณ์แบบว่าที่นั่งชมวิวนะ <laughs> บอกเลย เจ้าแดงนี่พาเราไปทุกที่นะทุกคน
Nak sekali dengan motor lah.
Boleh lah ทุกคน ตอนนี้คือแบบ ตอนนี้คือแบบ หมอกแบบว่า ลมแรงหนาว แบบหนาวมาก เราตอนนี้คือเราอยู่ในเมฆนะทุกคน ก็คือเรา เราว่าจะไปกินข้าวก่อนเป็นไปได้เราจะไปหาข้าวกินก่อนนะ แวะมาถ่ายรูปแป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวเราไป ทุกคนตอนนี้เราก็มาหาของกินดีกว่า ก่อนจะหาของกินเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน เราว่าจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน ให้มันแบบว่าให้เข้ากับสถานที่หน่อยนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ให้ฝากให้เพื่อนไปซื้อตั๋ว ตั๋วขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะทุกคน ฝากให้เพื่อนซื้อเพราะว่าถ้าเราฝากให้เพื่อนซื้อน่าจะได้ถูกกว่า เพราะว่าเราเป็นต่างชาตินะ เราปล่อยให้เพื่อนไปซื้อให้ดีกว่า ตอนนี้เพื่อนเรากำลังต่อแถว เพื่อจะซื้ออ่าตั๋วขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะทุกคน ตอนนี้เราก็รอ คนตอนนี้เราก็ขึ้นเอ้ยทุกคนขึ้นขึ้นกระเช้าไปที่
อ๋อเหรอ
ร้อยทุกคนดูวิวด้านล่าง อันนี้คือเรากำลังลงไปด้านล่าง จากด้านบนตรงนู้นนะทุกคน ด้านบนคนตอนนี้เราก็ลงแล้วนะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นต่อนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราลงมา น่าจะหาข้าวกินด้านล่างดีกว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนจะทำยังไงนะ ตอนนี้คือคนต่อแถวเยอะมากเลยนะทุกคน คือเยอะแบบเยอะสัตว์อ่ะ ตอนนี้เราก็ลงมา ไม่รู้จะจะไปไหน น่าจะไปกินข้าว ถ้าดูทรงแล้วน่าจะไปกินข้าว ไม่ก็เดินเวียนแถวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นไปอีกทีนึงเพราะว่ารถรถเราอ่ะจอดอยู่ด้านบนนะทุกคน ทุกคน เรากินขนมปังก่อนนะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าจริงๆอาจจะกินราเมงแล้วก็มันหมด ก็แบบเออเพื่อนก็บอกว่ากินขนมปังแล้วกันเพื่อนมาเลยนะแกบอกว่ากินขนมปังแล้วกันแทนแทนข้าวไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินด้านล่างนู้นเอาเพราะว่าอาหารโซนเนี้ย ตอนนี้คือเราได้ เขาเรียกว่าทาง วี ไอ พี นะทุกคนเพราะว่าเพื่อนเราไปคุยกับ กับผู้จัดการผู้จัดการเขาตรงนี้นะแล้วก็เหมือนกับว่า ให้ทางเดินฟรีนะทางเดินแบบ วี ไอ พี เพราะว่าเพื่อนแกรู้จักกับผู้จัดการตรงนี้ไงก็เลยแบบว่าเออได้ทางแบบ วี ไอ พี ไปเลย สบายไปอีก แล้วคนเยอะมากเลยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เป็นวัดวัดจีนนะทุกคนตรงนี้ก็มีวัดจีนนะแต่ว่ามันอยู่ประมาณกลางๆของที่นี่นะ เราขึ้นมาแล้ว ด้านล่างนู้นเราขึ้นมาจากด้านล่างนู้นแล้วก็ตรงนี้คือจุดกลางนะ ก็อันนี้คือวัดจีน ก็มีนักท่องเที่ยวจีนเยอะนะแล้วก็ต่างศาสนาก็มาได้นะมาเที่ยวนะ มาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้อยู่ คนเยอะมากเลยทุกคน คนเยอะแบบเยอะมาก ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แต่ว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์อะไม่แปลก มานั่งถ่ายรูปมานั่งชมวิวก่อนสักพักเดี๋ยว ว่าจะลงละ ทุกคนจริงๆมันมีเครื่องเล่นอีกเยอะมากเลยนะทุกคนที่เราแบบว่าสามารถไปเล่นได้นะเราแค่ขึ้นกระเช้าลอยฟ้านั่นก็ จบแล้ว แต่ตอนนี้คือวิวดีมากเลยนะทุกคน คนนี้นะครับทุกคนที่เป็นเพื่อน เพื่อนที่มาเลแล้วก็แกมีเพื่อนที่อยู่ตรงนี้ก็เลยแบบ ได้สิทธิพิเศษนิดหนึ่งนิดหนึ่งจริงๆ สวยมากเลยทุกคน แต่จริงๆ เราก็จะกลับมาแหละเราจะไป มัสยิด ไว้เจอกันที่มัสยิดนะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในมัสยิดแล้วนะ เพราะว่าเราเราจะละหมาดก่อนนะทุกคน ทุกคน คือที่มันแบบ มัสยิดมันอลังการมาก คือสวยมากเลยทุกคน โอ้ยได้มาละหมาด ที่มัสยิดนี้สักครั้งในชีวิตแบบ เออก็ดีเหมือนกัน คือมัสยิดสวยมากแล้วก็ใหญ่แบบใหญ่มาก ตอนนี้เราก็จะกลับที่พักกันทุกคนไป ตอนนี้เราก็ได้ที่พัก เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เหนื่อยมาก เดี๋ยวจะอาบน้ำเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวแล้วก็ไป เค แอล กันทุกคนเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ปุตราจายานะก็คือห่างจาก เค แอล นะประมาณสามสิบโลยี่สิบโลได้มั้งประมาณนั้นเราจะไปอาบน้ำก่อนทุกคน คน คือเรามาที่สวนสาธารณะ เรามาที่สวนสาธารณะที่กัวลาลัมเปอร์นะก็คือสถานที่นี้ชื่อว่า อ่า apa tempat ni?
Dataran Merdeka.
อ่า Dataran Merdeka นะทุกคนคนเยอะมาก เยอะแบบเยอะเยอะเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทุกคนดูนะ โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาจะสี่โมงมาเลแล้วก็คือเก้าโมงไทยนั่นแหละ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป เค แอล ว่าจะไปตรงตึก เค แอล แบบตึกแฝดนะมันจะไปถ่ายรูปนะ แต่เพื่อนเราไม่ไปด้วยนะเราไปคนเดียวนะเพราะว่า เพื่อนแกเหนื่อยแล้วก็เลยว่าเออเราไปคนเดียวดีกว่าเราก็ค่อยไปเจอที่ที่หนึ่งอะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคน ขอขับรถแป๊บนึงไปไป สุดท้ายแล้วก็มาถึงนะเรา เราก็มาถึงตรงที่อ่าแต่ว่าเราถึงที่สวนสาธารณะแล้วก็ให้มันเห็นอ่าไอ้ตึกแฝดเนี่ย ก็สวยมากทุกคนคือเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปก่อน <laughs> ถึงปุ๊บถ่ายรูปเลย เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รูปนะเพราะว่าเรามีเวลาไม่มากเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อว่านี่เราก็ ว่าจะลอง หมุนหมุนแถวนี้ก่อน สบายจัง รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยนะพอมาถึงแบบที่ที่เราตั้งเป้าไว้อะเอออย่างน้อยไม่ไม่ไปกลางคืนก็ไปมาตอนช่วงเช้านี่แหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปอ่าลองเวียนเวียนแถวนี้ก่อนนะตอนนี้เราก็นั่งพักก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาสักระยะหนึ่งนะ เหนื่อยมากมันร้อนด้วย เรามาได้นิดนึงแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ตอนนี้คือ ดูด้านหลังดิ ตอนนี้ก็คือเราว่าจะไปมัสยิดเซรีซินดายันนะทุกคน ก็คือที่นากรีสมิลัน ก็ห่างจากตรงนี้ประมาณหกสิบโลนะ ว่าจะขับรถต่อละ เดี๋ยวยังไง ขอขับรถก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายคนคือตอนนี้คือเราอยู่ที่มัสยิดเซรีเซนดายันนะ คือสวยมาก มัสยิดคือแบบสีขาวทั้งทั้งตึกทั้งมัสยิดเลยนะทุกคน ตอนนี้คือ แต่ว่าอ่ามันเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้อยู่มัสยิดอะเหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้อยู่มาเลเซีย เหมือนอยู่อาหรับอะทุกคน สวยมากแบบโอ้ยสวยมาก แนะนำให้ทุกคนมานะ มัสยิดเซรีเซนดายันที่ในกริสมิลานนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวสวยๆให้ดูนะตอนนี้เราก็หมดการเดินทางแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้ว ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ นี่เรายังอยู่ที่มัสยิดอยู่เลยนะ แต่ว่าจะเดินทางกลับแล้วนะ ภูมิใจมากเลยทุกคน ภูมิใจมาก เราจะกลับแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย